ใครที่ไม่เคยลำบากกับการใช้ชีวิตในห้องเช่าก็อาจจะไม่เข้าใจ ถ้ามีโอกาสฉันอยากจะพากลับไปเยี่ยมห้องเช่าห้องนั้นที่ฉันกับเพื่อนเคยอยู่ ห้องเช่าเก่าๆที่ฉันกับเพื่อนเคยอยู่ แม้ว่ามันจะแคบ มืดและก็ร้อน แต่แปลกที่มันรวมความทรงจำอันแสนจะอบอุ่นมากมาย เรามากรุงเทพพร้อมกัน ด้วยกระเป๋าเก่าๆกับเงินไม่กี่ร้อย ห้องเช่าหลังนั้นค่าเช่าเดือนละพันเจ็ดไม่มีตู้เย็นไม่มีเตียง มีแค่เสื่อบางๆกับพัดลมที่หมุนเอื้อยๆ แต่มันคือที่พักพิงของหัวใจสองดวงที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นชีวิตยังไง พวกเราหารข้าวกันกินมาม่าห่อเดียวก็แบ่งกันคนละครึ่ง เคยไม่มีข้าวสารเคยแย่งน้ำฟรีจากก๊อกน้ำข้างห้อง แต่เราก็หัวเราะได้ กลางวันต่างคนต่างออกไปสู้ชีวิต คนหนึ่งเป็นเด็กปั๊ม อีกคนหนึ่งรับจ้างทั่วไป เรามักจะกลับดึก เหนื่อยจนไม่มีแรงจะพูด แต่ก็ยังมีคนรอรับฟังปัญหาที่เราจะมาระบายให้ฟังเสมอ เคยโดนโกงเงินเดือน เคยถูกเจ้านายด่า เคยเดินกลับมาเพราะไม่มีเงินค่ารถ เคยอกหัก เคยร้องไห้เพราะคิดถึงบ้าน แต่ก็มีเพื่อนที่ไม่เคยปล่อยมือกัน เพื่อนข้างห้องหลากหลายอาชีพ บางคนไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ แต่เขาแบ่งกับข้าวให้เราตอนหิว เคาะประตูแล้วก็ถามว่า เฮ้ย กินข้าวยัง โลกใบเล็กของห้องเช่าเต็มไปด้วยน้ำใจที่ไม่ต้องใหญ่โต แต่พวกเราก็ไม่เคยลืม แม้จะไม่มีแอร์ ไม่มีเครื่องซักผ้า แต่เรามีเครื่องซักความทุกข์ ที่เขาเรียกกันว่า ความเข้าใจกัน วันนี้ชีวิตเราดีขึ้น เพื่อนบางคนมีบ้าน มีคอนโด มีงานประจำ มีแอร์ มีเตียงนุ่มๆ แต่ทุกครั้งที่เราเห็นเสื้อผ้าตากเรียงๆกันบนราวข้างตึก ทุกครั้งที่เราได้กลิ่นข้าวผัดจากห้องถัดไป มันทำให้เรานึกถึงห้องเช่าหลังนั้น และเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกัน เราคงไม่มีวันลืม ไม่ใช่เพราะมันลำบาก แต่เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากที่สุด คิดถึงห้องเช่า คิดถึงเพื่อน คิดถึงวันที่เราลำบากมาด้วยกัน ใครเคยผ่านชีวิตห้องเช่ากันมาบ้าง ยกมือขึ้น แชร์คลิปนี้ให้กำลังใจคนอย่างพวกเราชีวิตห้องเช่าสู้ๆนะครับ